ย่างเลาะหัวเลาะสวนแล้วแล้วก็ถึงเถียงนาน้อยแล้วพี่น้อง เถียงนาน้อยเถียงนาน้อย กระท่อมน้อยปลายนา แต่อุดมสมบูรณ์ด้วยการมีของกินมีข้าวมีน้ำกินเด้อจ้า นี่เลยจ้า คลาสสิกบ่พี่น้อง กระท่อมปู่กับย่า ประมาณนี้เลย บ้านๆเฮาเนาะ
ไปพูดแล้วไปห้องปลา
โอ้ย อันนี้ก็ผลงานที่ได้มามื้อนี้โอ้ยเมื่อยหลาย ก็หน่อไม้ใหญ่ๆปวดโพย่างหาหน่อไม้ก็จนเมื่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ยแดดคัก มาฮอดแล้วพี่น้องย่างเขาอันเถิบน้อยนี่ล่ะ
ได้จังว่าเอามา
โอ้ยพอได้อยู่หาหน่อไม้ลูกสาวกับลูกชายปู่
ว่า
ย่า
ไปโดนมันนี่หาหน่อไม้เด้อ
โอ้ยฮ้อนก็ฮ้อนเมื่อยก็เมื่อย
เที่ยงต้องโดด
มาเบิ่งผลงานเด้อบัดนี้
หอม
โอ้ย
ผู้หนึ่งผู้หาผู้หนึ่งเป็นผู้สับ
ประมาณนี้เลยผลงาน
มันมันบ่คือหน่อไม้เฮาเด้พ่อใหญ่มันออกไปพุ่นละลำอยู่พี่มันติดตะเต้าโลลง
อ่า หลายหลายมีแต่หนองามๆเป็นตาแซ่บตาหวานว่าล่ะพี่น้อง
โลลงคงอยู่พุ่นน้อยหยังบุ
คัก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 อยู่
ออกฮ้อนนะ
อันนี้อันพ่อครัวเด้อพิจารณาว่าสิเฮ็ดหยังกิน
เออไทย
<laughs>